ซื้ออะไร
30
มาซื้อเครื่องประดับ เดินต่อครับเดินต่อ ครับ เนี่ย 89ครับ มีเสื้อสวยๆนะครับ ไหน อันไหนตัวไหน ฮะ เสื้อลายการ์ตูนนะครับ ตัวดำตัวสีดำเนี่ย นี่ดิ
นี่ตัวนี้งามดิ
ตะกี้มันแตก
มีอยู่แต่เป็นชุดใหญ่
เปิดมาเบิ่งถึงแม่
ตัวใหญ่
โอ้ยก็สั่งแม่
ว่ามันคือแบบมันใส่เด็ก
บัว ซื้อตัวเล็กๆแล้วก็ตัวเล็กๆกันนะ นี่แหละนี่แหละ
แตกไหม
ไอ้พวกนี้มันบ่แตกดอก มันกระโดดเติบอยู่ กำลังเลือกเสื้ออยู่ครับ เสื้อเยอะเลยครับร้านนี้
ไปแก้รองเท้าผ้าใบ เรื่อง
เดินต่อนะครับเดินไปเรื่อยๆครับ เราจะมาดูกระเป๋านะครับกระเป๋า โอ้ร้านเครื่องประดับนะครับ
บอกมาแล้วก่อน กระต่าย
สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะจ๊ะที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าร้านโอโฟของเราเชิญเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าภายในร้านของเรากันก่อนนะจ๊ะมีให้เลือกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสฟิล์มด้านฟิล์มลายการ์ตูนฟิล์มกระจกฟิล์มกันแตกหรือว่าจะเป็นเมาส์เซลฟี่หรือว่าอยากจะได้สายชาร์จสาย
กระต่ายนะครับกระต่าย โซนกระต่ายนะครับมีกระต่าย ตายทุกปีนะครับ เลี้ยงทุกปีตายทุกปีไม่มีเหลือ
Data Small Talk เคสใสเคสลายการ์ตูนบัมเปอร์ตอนนี้เราขนมาให้เลือกมากมายจริงๆครับสินค้าทุกชิ้นการันตีคุณภาพ
ตาย เนี่ย เสื้อ ดูเสื้อเล็กๆตัวเล็กนะ
สวยแบบนี้มาใหม่เลยเพิ่งไปเอามาเลยสองลาย
เสื้อตัวเล็กๆนะครับ
เล็กกว่าที่มาเอาเนี่ย โอ้ยแล้วมันยังฉันมางามโลก
เดี๋ยวดูเสื้อนะครับ
เดี๋ยว
บาทครับ10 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 บาท10 บาท เท้าคู่ละ10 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 บาทครับ10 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 บาท10 บาท
สรุป ตัวนั้นบอก
ย่างก็เอาดอก
เอาเพราะเราตัวนั้นสีขาวน่ะ เอาว่าสีดำอ่ะ
เดินต่อนะครับเดินต่อนี้ได้นะ